ครับสวัสดีครับลูกค้าฮอร์โมน ETS นะครับ จากไทยเกษตรเซ็นเตอร์นะครับ วันนี้นะครับหลายลูกค้าหลายคนนะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะทำไม สินค้าปลอมเป็นยังไงนะครับ สินค้าแท้เป็นยังไงนะครับฮอร์โมน ETS นะครับ ดูนะครับลูกค้าของแท้นะครับจะต้องมีโลโก้นะครับ จะต้องมีโลโก้ของไทยเกษตรนะครับนี่เป็นลิขสิทธิ์จากกรมทรัพย์สินทางปัญญานะครับ ดูนะฮะจะมีโลโก้นะครับลูกค้าจะมีโลโก้ตัวนี้นะครับตัวตรงนี้นะครับ นี่ฮะตัวรวงสามเหลี่ยมรวงข้าวนะครับแล้วก็มีนี่ฮะของแท้ นะครับนี่ก็นี่ครับผม ตัวของแท้นะครับลูกค้าตัวนี้นะฮะต้องมีโลโก้ แล้วก็ ETS นะฮะต้องเป็นแบบนี้นะครับ แต่ก็ของปลอมก็มีนะครับแบบนี้เหมือนกันนะครับลูกค้า ก็ปลอมโดยจะเอาฉลากของบริษัทนะครับไปก๊อปปี้ปลอมใส่ขวดกระทิงแดง แต่ตัวในไม่ใช่ตัวในเป็นอีบิฟอนนะครับแต่ของเราเป็นฮอร์โมนแท้ๆนะครับ ลูกค้าและก็ต้องมีลิขสิทธิ์นะครับต้องมีลิขสิทธิ์ตัวนี้นะครับตัวนี้นะฮะเนี่ยเลยสามเหลี่ยมรวงข้าวเท่านั้นนะครับที่เป็นลิขสิทธิ์จะเป็นของแท้นะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้า รายใดเจอนะครับเจอสินค้าปลอมที่ใส่โลโก้ลิขสิทธิ์ลงไปนะครับโปรดแจ้งบริษัทด้วยนะครับเราจะตามไปจับถึง ร้านค้าที่จำหน่ายนะครับของแท้นะเป็นแบบนี้นะครับลูกค้าเนี่ยโลโก้ให้นะฮะ รูปวงกลมแล้วก็เป็นสามเหลี่ยมรวงข้าวนะครับเขียนว่าไทยเกษตรเซ็นเตอร์ นะครับ ตรงนี้นะกรุ๊ปนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับลูกค้ามันจะต้องมีกล่องนะครับ ของแท้นะฮะ จะต้องมีกล่องบรรจุภัณฑ์นะครับลูกค้ามีกล่องบรรจุภัณฑ์แบบนี้นะครับ บรรจุภัณฑ์เรียบร้อยนะครับของแท้นะฮะนี่นะฮะ มีกล่องมีนะฮะของแท้ต้องมีบรรจุภัณฑ์เรียบร้อยแต่ของปลอมไม่มีนะครับของปลอมมีแต่ขวด M100 ของปลอมมีแต่ขวด M100 อย่างนี้ฮะแล้วก็ไม่มีนะครับไม่มีรูปสามเหลี่ยมรวงข้าวไม่มีลิขสิทธิ์ ตรงนี้นะครับลูกค้าไม่มีตรงนี้นะฮะไม่มีนะครับของปลอมไม่มีแต่เหมือนกันทุกอย่างนะครับ ไม่เหมือนกันทุกอย่างแต่ว่าของปลอมนะครับ จะไม่มีนะครับแล้วก็จะไม่มีกล่องบรรจุภัณฑ์นะครับของปลอม packing ของปลอมก็เหมือนกันทุกอย่างแต่ว่าไม่มีลิขสิทธิ์ข้างขวดนะครับ ตรงนี้ฮะตรงนี้นะครับลิขสิทธิ์นะครับลูกค้า ครับผมนะฮะ วันนี้นะครับพอดี ได้ทำคลิปนะครับมาแจ้งข้อมูลแก่ลูกค้านะครับเพราะเดี๋ยวตอนนี้มีสินค้าปลอมระบาดเยอะนะครับ เอาอีพีฟอนนะครับ ไปบรรจุขวด ขายลูกค้าหลอกว่าเป็นของบอกว่าเป็น ETS นะครับ แล้วก็มีบาง คนนะครับ ปลอมก็โดยใช้ ชื่อ ETS เหมือนกันแต่กรามาเงามาแดงสารพัดอะไรไม่รู้นะครับใส่เข้าไป แต่ว่าบอกว่าเป็นสาร ETS นะครับ ไม่ใช่นะครับของแท้ต้องเป็นฮอร์โมนแท้ๆนะครับ ต้อง ETS บอกของจัดจำหน่ายโดยไทยเกษตรเซ็นเตอร์เท่านั้นนะครับของแท้นะฮะ แต่ก็มีเอเย่นก็รับไปจำหน่ายแต่ว่าเราก็ต้องมีลิขสิทธิ์ตัวนี้นะครับของแท้ ชัดเจน 100% นะครับลูกค้า ตัวนี้นะฮะ ก็มีสรรพคุณเรียบร้อยนะครับ วันนี้เรามา ฉีดฮอร์โมนต้นยางนะครับ โดยมา ฉีดฮอร์โมนขยายท่อน้ำยางนะครับ ของแท้ต้องเป็นแบบนี้นะฮะคุณลูกค้า นี่คือเป็นสังเกตคร่าวๆนะครับ ยังไงก็ถามผู้จำหน่ายนะครับ ว่าของแท้หรือของปลอมนะครับโปรดอย่าใช้สินค้าปลอมนะครับ ลูกค้าเพราะ จะทำให้หน้ายางเสียหายนะครับ แล้วก็ ทำให้ท่อน้ำยาง ตายนึ่งนะครับ เพราะว่าอีพีฟอนเนี่ยเป็นตัวทำลายท่อน้ำยางเลยนะฮะ เพราะว่าน้ำยาหยดหัวสับปะรดพวกนี้อันตรายกับต้นยางนะครับ โอเคครับผมลูกค้าขอบคุณมากครับ วันนี้เราก็มาชี้แจงลูกค้าประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ